สวัสดีพี่น้อง FC ครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้อง FC เพิ่นถามเข้ามานะครับว่ารถผมนะครับ ไปใช้น้ำมันเครื่องรถ4จังหวะนะครับแล้วเกิดอาการคลัตช์ลื่น นั่นหมายความว่ารถคันนั้นน่าจะเป็นรถ2จังหวะเพราะว่าเขาถามเข้ามาว่ารถผมไปใช้น้ำมันเครื่องรถ4จังหวะแล้วเกิดอาการคลัตช์ลื่นนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับของรถ2จังหวะกับรถ4จังหวะมันเหมือนกันไหมนะครับมันคือตัวเดียวกันไหมนะครับแล้วใส่เข้าไปทำไมคลัตช์ถึงลื่นนะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้ครับพี่น้อง FC เมื่อเราพูดถึงนะครับน้ำมันเครื่องที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับอันนี้ของหมดแล้วยังไม่ได้เข้าตัวเมืองเลยนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องเข้าไปซื้อมาสต็อกไว้สักหน่อยแล้วล่ะนะครับทีนี้เรามาพูดถึงน้ำมันเครื่องโดยปกติแล้วน้ำมันเครื่องนะครับจะมีอยู่3เกรดด้วยกัน นะครับน้ำมันเครื่องจะมีอยู่3เกรดด้วยกันแต่ละเกรดนะครับราคาจะไม่เท่ากันและก็ เกรดมันก็บ่งบอกเรื่องของคุณภาพ น้ำมันอยู่แล้วนะครับพี่น้อง FC น้ำมันเกรดแรกที่เรารู้จักก็คือน้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับที่เราใช้กันราคาถูกๆนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์ของมอไซค์ แต่บางคนไม่รู้นะครับพอไปซื้อน้ำมันเครื่องเขาบอกว่ารถรุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องราคา300 400 500นะครับก็บอกว่าแพงนะครับ ทำไมมันถึงแพงนะครับให้ฟังตรงนี้นะครับน้ำมันเครื่องแบบถูกนะครับน้ำมันเครื่องแบบถูกที่เราเปลี่ยนกันป๋องละ100นะครับพี่น้อง FC เป็นน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา ถ้าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาผมจะเปรียบเทียบโมเลกุลน้ำมันหรือว่าเม็ดของน้ำมันเนื้อของน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องธรรมดาผมเปรียบ นะครับผมเปรียบกับ ถนน ลูกรังก็แล้วกันนะครับ เม็ดน้ำมันมันจะไม่ราบเรียบมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับเป็นคลื่นลูกระนาดเหมือนกันเลยนะครับกับทางลูกรังนะครับทีนี้พอเราเอามาใช้กับเครื่องยนต์มันจะต้านการเคลื่อนที่ของลูกสูบแหวนนะครับ นะครับตรงนี้มันก็มีผลเรื่องของความร้อนด้วยมีผลเรื่องของอัตรากินน้ำมันด้วยนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นในรถ รุ่นใหม่ๆออกมานะครับในรถรุ่นใหม่ๆออกมา ส่วนมากนะครับส่วนมากจะใช้น้ำมันเครื่องนะครับที่เขาเขียนว่า semi synthetic นะครับ น้ำมันเครื่อง semi synthetic คืออะไรนะครับน้ำมันเครื่อง semi นะครับมันก็คือนี่ไง น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นั่นเองนะครับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับคุณภาพมันดียังไงนะครับ ถ้าหากว่าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดานะครับที่เราเห็นตามท้องตลาดนี้นะครับเปรียบได้กับถนนลูกรังนะครับ แต่ถ้าเป็น semi-synthetic หรือว่าน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ ผมจะเปรียบเทียบให้กับทางคอนกรีต ทางคอนกรีตมันจะราบเรียบกว่าแต่ก็ยังมี รอยต่อของถนนคอนกรีตถูกต้องไหมนะครับพี่น้อง FC ผมจะเปรียบเทียบให้พี่น้องแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับมันจะสะดุดน้ำมันเครื่องน้อยกว่าเพราะว่าฟิล์มน้ำมันมันราบเรียบกว่านะครับมันก็มีผลเรื่องของความร้อนเรื่องของการประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งอัตราเร่งอัตราการลื่นไหลการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนได้ดีขึ้นนะครับทีนี้น้ำมันเครื่องอีกแบบหนึ่ง น้ำมันเครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับเขาจะเขียนว่า fully นะครับ fully synthetic นะครับน้ำมันเครื่อง fully synthetic นั้นนะครับเขาเรียกว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% นะครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% นั้นนะครับบอกตรงๆเลยนะครับเมื่อเราพูดถึงน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ผมจะเปรียบเทียบให้กับถนน ลาดยางไฮเวย์ไปเลยนะครับราบเรียบนะครับสะดุดน้อยนะครับดังนั้น เทคโนโลยีของน้ำมันที่เข้ามาในปัจจุบันนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็ราคาที่แตกต่างกันออกไปใครมีงบเท่าไหร่ก็ใช้ตัวนั้นนะครับแต่ที่แน่ๆในรถรุ่นใหม่ก็ถูกบังคับมาว่าคุณต้องใช้น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะรุ่นนี้ ถ้าคุณมีน้ำมันเครื่องถ้ารถคุณเขาระบุมาให้ใช้กึ่งสังเคราะห์คุณอยากจะใช้สังเคราะห์ร้อยก็ได้นะครับแต่รถคันไหนที่ระบุมาให้ใช้สังเคราะห์ร้อยคุณอย่าลดเกรดต่ำลงมาก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เขาออกแบบปั๊มน้ำมันเครื่องออกแบบช่องทางการไหลของน้ำมันไว้แตกต่างกันนะครับรวมถึงแรงดันแรงดูดของน้ำมันที่ต่างกันนะมันจะมีผลนะครับทีนี้ เมื่อเราพูดถึง น้ำมันเครื่องทั้ง3เกรดไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงประเภทของน้ำมันเครื่องกันบ้าง น้ำมันเครื่องจะมีอยู่2ประเภท น้ำมันเครื่องจะมีอยู่2ประเภทหลักๆและก็ย่อยนะครับ2ประเภทหลักได้แก่น้ำมันเครื่อง 4T ธรรมดา น้ำมันเครื่อง 4T ธรรมดานะครับที่ใช้หล่อเลี้ยงภายในห้องเกียร์ของรถนะครับน้ำมันเครื่อง 4T จะใช้หล่อลื่นภายในห้องเกียร์ของรถมอไซค์เรานะครับถ้าเป็นรถ4จังหวะ นะครับจะใช้เป็นตัว 4T หล่อลื่นทั้งเครื่องยนต์เลยนะครับแต่ถ้าเป็น2จังหวะ จะใช้ ตัวนี้นะครับจะใช้ 4T นะครับไปหล่อเลี้ยง ชุดคลัตช์และก็ชุดเกียร์นะครับดังนั้นเวลาที่ท่านไปเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยนะท่านเอา 4T ไปเปลี่ยนรถ2จังหวะได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันตัวเดียวกันนะครับ น้ำมัน 4T ยังสามารถเอาไปใช้แทน automatic ได้ นะครับน้ำมัน 4T เอาไปใช้แทนน้ำมันเครื่อง automatic ได้ แต่ห้ามเอาน้ำมันออโต้นะครับหรือว่า 4AT ห้ามเอาน้ำมันออโต้มาใส่รถเกียร์ธรรมดา เพราะว่าน้ำมันออโต้ เขาใส่สารหล่อลื่นมาเยอะ มันจะทำให้คลัตช์ลื่น นะครับแต่มันก็ไม่ได้ว่าใส่ลงไปแล้วลื่นปั๊บอาจจะข้ามเดือนสักนิดนึงนะครับมันถึงจะเริ่มออกอาการ นะครับพี่น้อง FC ดังนั้นน้ำมันออโต้นะครับอย่าเอามาใส่รถเกียร์ธรรมดาเพราะว่าคลัตช์จะลื่น แน่นอนนะครับเขาใส่สารหล่อลื่นมานะครับสำหรับ 4AT ใส่สารหล่อลื่นมาเยอะเพราะว่าคลัตช์มันแยกออกมาจากห้องเครื่องนะครับส่วน 4T นะครับมันมีคลัตช์แช่น้ำมันอยู่จะมีสารสร้างความฝืดให้กับชุดคลัตช์นะครับดังนั้นให้เราเข้าใจตามนี้ส่วนสาเหตุที่ว่าคลัตช์ลื่นนะครับอาจจะเกิดมาจากไปเอา น้ำมันออโต้มาใส่รถเกียร์ธรรมดาหรือเปล่าหรือ นะครับน้ำมันเครื่อง บางยี่ห้อใส่สารหล่อลื่นมาเยอะเกินไป นะครับน้ำมันเครื่องบางยี่ห้อใส่สารหล่อลื่นมาเยอะเกินไปทำให้รถมีอาการคลัตช์ลื่นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆผมขอตอบคำถามที่พี่น้องถามเข้ามานะครับว่าเอาน้ำมันรถ4จังหวะไปใส่รถ2จังหวะนะครับไปเปลี่ยนรถ2จังหวะนี่แหละนะตรงนี้อ่านดูดีๆเขาเขียนว่าอะไร นะครับ อ่านดูดีๆนะครับรวมถึงใช้กับเกียร์ของรถ2จังหวะ นะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง 4T นะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นมันสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเอาไปเปลี่ยนภายในห้องเกียร์ของรถ2จังหวะส่วนน้ำมันเครื่องของรถ2จังหวะจะเป็นตัวนี้ น้ำมันเครื่องของรถ2จังหวะนะครับจะมีกระป๋องเติมต่างหากนะครับจะใช้หล่อเลี้ยง ชุด ลูกปืนข้อเหวี่ยงเพลาข้อเหวี่ยงก้านสูบนะครับลูกสูบแหวนนั่นเองนะครับพี่น้อง FC จะมีถังเติมแยกต่างหากที่เขาเรียกว่า 2T หรือว่า auto lube นั่นเองนะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับในคลิปนี้อธิบายเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ